นั่นนะ เป็นที่อันนั้นได้ มันเป็นที่กว้างเนาะที่โล่ง
คนละซองเลยนะ
บ่ยอมแล้วหอมแดง
เรียกว่าคนละซองเลย
แรงมาตัวนี้นะ
8 เดือนอย่างว่าเดือนนี้
โอ้ยอยู่ได้เป็นปีพุ่นว่านี่กาแฟ
ว้าวไป
บ้ามันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วมาสิ
ถ้าคั่วแล้วบกไม่เกิน2 อาทิตย์
มันเป็นห้วย
เอาเนี่ย
โอ้ยกินข้าวจะหาอิ่ม
ลงน้ำ
ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้เราพบกันในป่าเช่นเคยนะผม วันนี้ผมก็มีแพลนที่จะขึ้นเขาอีกแล้วนะครับก็วันนี้เรามาที่บ้านของพรานต่ายนะผม ก็วันนี้ ทีมงานก็เช่นเคยฮะขาดไม่ได้คุณนันนี่ครับผม
สบายดีครับผม
พรานต่ายสายป่าครับผม
สวัสดีครับผม
นี่อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนเนาะที่ช่วยกันกดติดตามให้กับช่องพรานต่ายตอนนี้ผ่านกดเรียบร้อยนะครับ
ผ่านกดเรียบร้อยครับผม
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพรานต่ายก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พรานต่ายได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็อ่านคนลงป่าครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ขาดใครฮะ
พานหมี
ทำไมถึงขาดครับผม
มีเมียมาไม่ได้ครับผม
<laughs> เช่นเคยเนาะ โอเค สำหรับแพลนวันนี้นะครับพรานต่ายบอกว่าจะพาขึ้นเขาเนาะจะไปดูถ้ำนะครับ เป็นถ้ำที่ครั้งหนึ่งนะครับ ชาวบ้านเคยเล่าว่ามีการค้นพบเป็นอาวุธสงครามในช่วงของยุคของสหายนะครับ ผมก็เส้นทางก็ขึ้นตามทางนี้เลยนะครับ เราต้องฝ่าป่าไผ่ไปนะผมซึ่งหนามแหลมคมมากนะครับ กว่าจะขึ้นถึงเนาะพรานต่ายว่าจุดหมายอยู่บนประมาณเกือบถึงยอดเขานะผมก็สำหรับวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะผม ไปเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางฮะตอนนี้เวลา บ่ายโมงครับผม ไป
มาทำไมในเวลานี้ จริงๆเรานัดกันตี 5เนาะ สุดท้ายแล้วเป็น
อะไรเครื่อง
โว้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 
ตัวถูกว่า
เราต้องรักษาระยะห่างนะครับ ไม้จะดีดนะ
ลองไหม
โอ้ นี่ครับมีปลาวายด้วย นี่ก็คือฝนเพิ่งตกไปนะครับ ป่าก็จะมีความชุ่มชื้นนิดนึงนะครับผม แต่ว่าอากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห นี่ครับทางที่ขึ้นมาเนาะ มันก็ไม่ได้ชันมากแต่ว่าเราต้อง เดินในป่าไผ่นะฮะ นี่ ระยะทางก็อีกประมาณ1 กิโลครับผม โอ้โห แต่เป็น1 กิโลที่ขึ้นเขานะฮะ โอ้ ไป ยังไงก็เดินทางต่อครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นรอยหมูป่านะครับ นี่ เป็นรอยหมูป่า คุ้ยหารากไม้กินครับ ครับผมเมื่อกี้เราก็ได้นั่งพักนะครับ นั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำเนาะอากาศร้อนนะครับวันนี้ ถึงแม้ว่าแดดมันจะไม่ค่อยแรงเนาะแต่ว่าอากาศนี่คือร้อนอบอ้าวนะฮะ ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับ นี่ข้างหน้านี่ที่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ก้อนหินครับอันนี้เป็นจอมปลวกนะครับผม นี่เป็นจอมปลวกใหญ่เลย แล้วก็จะสังเกตว่า บริเวณนี้มีรอยหมูป่านะครับ เยอะเลยครับนี่อันนี้เป็นรอยหมูนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผมจุดหมายของเรา น่าจะใกล้ครึ่งทางนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่กอไผ่ลำใหญ่มากผม
อันนี้หรือเปล่าที่คนเคยเห็นที่คนทำให้เหนือทำ
ยังกับไม้ไผ่จีนเนาะ
เนาะมันใหญ่มาก
อ๋อหัวทางขึ้น
นี่ป่าไผ่เลยฮะ นี่ รอยหมูป่าผม โอ้เยอะเลยเนี่ย
นะครับ
รอยหมูป่าฮะรอยใหม่ๆนะครับรอยวันนี้เลย
อันนี้คือรอยหมูป่าใช่ไหมครับ
รอยหมูป่าครับ
โอ้เนี่ยครับ ผมเห็นรอยเยอะมากเลยนะครับมาครับ
นี่ตรงนี้ใช่หมดเลย
ป่าที่จะเรียกหนามนะ เพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ เรียกว่าตัวหนักมากครับลึกสุด ลึกสามข้อมือนะครับ อ๋อรอยเดิน นี่
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับก้อนหินใหญ่มาก ใกล้หรือยังพาตาย
โอ้ ถึงใช่ไหมฮะ
นี่บอก
โอ้นี่ครับ
โอ้อลังการมาก
มันเป็นเหมือนเพิงหินเนาะ
โอ้โห อลังการมากครับ
นะครับ โอ้
โอ้
กว่าจะมาถึงทุลักทุเลนะฮะนี่เราขึ้นมาสูงจริงนะครับนี่
ว่าจุดที่เป็นถ้ำ เนาะ ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าต้นไม้ขาวๆครับ
ต้องดูหินขึ้นมานี่มันเจอ
โอ้โห
เห็นไหมครับตรงนี้ สูงยื่นออกไปนะครับผม
นี่
ต้องเดินเข้าไปในร่องนี้บอก
ครับตรงนี้หลบฝนได้นะครับ
ครับผม
โอ้โห
เรามาถึงแล้วนะครับถ้ำ อาวุธเก็บอาวุธนะครับ
นี่ โอ้โห มาถึงจนได้ครับ
เดินมาไกลแล้วก็เหนื่อย
นี่ครับ จะสังเกตฝั่งนี้คือมันสูงนะครับเราขึ้นมาแต่ว่าไม่ค่อยเห็นภูมิทัศน์เนาะเพราะว่ามันมียอดไผ่บังนะครับ
โอ้โหตรงนี้กลายเป็นที่โล่งเลย
นี่เป็นไม้ไผ่ที่
ใช่ครับแล้วก็
โอ้
ชาวบ้านน่าจะเคยมาเอาผึ้งครับ
ว้าวที่มันใหญ่
เห็นไหม เรามานะ อันนี้ขึ้นได้ไหม
อ๋อในกล้องมัน ย้อนแสงเนาะเนี่ยบางที่เราใหญ่
กำลังจะพามาชูที่
มีตัว
ไหน
ก็ตัวมันดำๆนะครับ
มีรังผึ้งเหรอ โอ้โห
อ๋อ
นั่น
ไปให้พานตายปีนขึ้นไปเอาพึ่ง
รังผึ้งครับ
ครับผมก็เทนนี้เนาะ
เออเอามาดิฟกาแฟ
โอ้โหสูงอ่ะ
การดีกว่า
ในการ
โห
นี่ ตรงนี้ก็มีในรังผึ้งเนี่ย
โอ้นะครับ สวยมากเลยนะ
ไหน
นี่
โอ้
ไหนเขาทำเรา
ด้านบนนะครับจะมีรังผึ้งด้วยเห็นไหมครับ
เป็นหน้าผาสูงชันมาก ด้านบนนะครับเห็นไหมครับจะเป็น ซอกหินเป็นหลืบขึ้นไปนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวให้คุณรันนี่ลุยนะครับผม
ฮะ
ให้คุณรันนี่ลุยวันนี้นะครับผม
ไม่ผมไม่ใช่เจ้าถิ่น ผมไม่กล้านะ ขึ้นทางนี้บอก
จะให้คุณรันนี่มุดนะครับผมนี่ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขึ้นทางนี้บอก ค้นหาปืนกับพานไปครับ
นี่ครับสูงชันจริงๆนะฮะ ไปซึ่งทีมงานขึ้นแล้วนะครับผมไม่รู้ขึ้นได้ยังไงนะ
โหดเกินตัวนี้
ถ้ำหินสูงประมาณ
ผมแม่ผมฝากกล้องผมเลยครับ
40
อย่าไปตรงนะ คุณขึ้นได้ไงเนี่ย
ประมาณ40-50 เซนปากถ้ำนะครับ ด้านในมันมีนะ
ครับผมโอ้เดี๋ยว โอ้ย
โอเคครับ
ระวังด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าผาสูงชันมากนะครับตรงนี้
ตอนนี้ผมได้ขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาข้างล่าง
นะครับมันเป็นแนวหน้าผานะครับนู่นไปทางโน้น
คือด้านบนนะครับผมสวยงามมากเลยขึ้นมาดูด้านบน
ไป เดี๋ยวให้ทีมงานไปก่อนนะครับผมไม่รีบครับผม
อันนี้เป็นถ้ำปืนนะครับผม
นี่ ไป ตอนนี้ผมปีนขึ้นมาครับผม
โอ้ยอยู่
นี่ครับเวลาที่ ปีนบนหน้าผาเนี่ยต้องระวังพวกอย่างเถาวัลย์พวกนี้นะครับ มันจะเกาะขาเราแล้วก็มันจะทำให้เราตกเขานะครับนี่อันตรายครับเพราะว่านี้สูงชันมาก
มาจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้ โอ้โหครับ
นี่เมื่อกี้คุณอ่านขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่รู้ขึ้นได้ไงนะ
เป็นทางลัดนะครับ
แนวหน้าผาสูงชันมาก
ทำไมคุณเสียกันเลย โอ้ยครับวิวครับผม
โอ้โห โอ้เป็นช่องครับ นี่ เมื่อก่อนก็มีชาวบ้านเข้ามาตีเอาค้างคาวครับผม ก็ชาวบ้านเขาจะมีคนที่กินค้างคาวนะนี่ จุดนี้สูงจริงนะฮะ โอ้พานตาย
โอ้
โอ้ นี่ครับ สูงชันมากนะฮะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปตรงนี้นะ
โอ้โห มีขวดน้ำแล้วก็ขวด
โอ้
คอนเซ็ปต์เลยนะ ด้านใน น่าจะเข้าไปข้างใน สวยมากก็
ไปครับผม
เป็นวิวหน้าผาครับผม สูงมาก
ไป
โอ้โห หวาดเสียวมากครับผม ถ้าคนที่กลัวความสูงน่าจะเวียนหัวนะครับตรงนี้
สูงมากเนาะ
โอ้ นี่เอเล็กไม่กล้ามายืนนะครับผม
เดี๋ยวครับ
โอ้โหกล้ามาอยู่เนาะโอ้เขาเลิกกลัวความสูงนะครับ
มา นี่ กลัวเหมือนเดิมฮะ สูงมากครับนี่
โอ้เสียวเสียว
โอ้โห
ไปเดินจับไปเอาพึ่งเลยนะพึ่งอยู่ตรงนั้นนะ
ไหน
โอ้เอาเลยฮะผมไม่ไปแล้วฮะ
เดินจับเอาพึ่งเลย
นี่ครับ มันก็เป็น โพรงถ้ำบนหน้าผานะครับผม ซึ่งก็สูงนะอันนี้เป็นขวดน้ำของชาวบ้านนะที่เขามาหาของป่าเนาะ
เดี๋ยว
เขาขึ้นมานอนตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้คือสามารถที่จะหลบแดดหลบฝนนะครับผม นี่ครับผมอันนี้คือ บรรยากาศจุดที่เรานั่งอยู่นะครับ ทีมงานก็รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยครับผม
เอาถุงให้เลยเฮ้ย นี่บ่
นี่ครับ
ให้มาจบ
ข้างหน้านี่คือ ขี้ค้างคาวนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีค้างคาวค้างคาวมันน่าจะมาช่วงกลางคืนนะครับ
อันถุงมีจักอัน ถุง
บ่มีนะถุง มีถุงใส่
เบิ่งด้วยในถุงมันมีบ่
ถุงข้าวน้อยอยู่มีแต่ถุงใส่ม่วง
โอ้โห นะฮะ พรานต่ายกวาดกองมาแล้วสงสัยพรานต่ายจะเอาขี้ค้างคาวกลับด้วยนะครับ
อันนี้ถุงก็มีนะ
จะไว้ใส่ต้นไม้ครับผม
ไอ้ถุงบางนะ
เอามาเลย
อันนี้คือเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับขี้ค้างคาวเนี่ยถ้าซื้อนี่แพงนะครับใส่ต้นไม้นี่งามมากนะครับผม นี่มีเยอะเลยนะครับ
เรียกอะไรแล้ว
นี่โอ้โห มาไม่เสียเที่ยวเนาะเก็บขี้ค้างคาวไปด้วยฮะ โว้
อากาศเป็นปลอดโปร่งอย่างจามมัน โอ้ย หายใจไม่ออกเลยด้วย
เข้าไปผสมอย่างบอยตายยังไม่ใส่เลย
นอนสักคืนไหมที่นี่
ฮะ
โอ้ยเหม็นขี้ข้าว หายใจไม่ออกเลยตอนนี้
อันนี้มัน มีมันอย่างวะสารอาหารตัวใดไอ้แบ๊
ตอนนี้ผมก็ปิด
ไนโตรเจนเหรอ
ไนโตรเจนฮะไนโตรเจนสูง
คือเราไม่ต้องผสมอย่างมันบอกเอาใส่เลย
เอาใส่เลยก็ได้ครับแต่ว่าต้องดูประเภทต้นไม้นะครับถ้าใส่เยอะมันจะตายอย่าง
มันเค็มบ่
มันเค็มฮะ
บอลสีได้ไหม
ได้ครับ
เอาบุกเบิร์ดเหรอ
นี่ครับ ด้านในก็จะเป็น มันจะมีร่องหินนะครับร่องหินแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะมีถ้ำนะฮะน่าจะมีค้างคาวเข้าไปหลบอาศัยข้างในนะแต่ว่าคือ ผมไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปได้ครับเพราะว่ามันแคบมากนะครับผม น่าจะเป็นแค่ช่องเล็กๆนะครับพอที่จะค้างคาวบินเข้าได้เนาะ ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับ โน่นสองท่านที่เข้าไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เขาเอานะว่าข้างในเป็นยังไงครับผม แต่ทางที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะทรหดเนาะมันเป็นป่าไผ่นะครับ
ก็เป็นช่องหินเข้าไปเนาะ ก็ไม่อยากมุดเข้าไปครับผมขี้ค้างคาวเยอะมาก
ค้างคาวเยอะ
ผมจามหลายรอบแล้วกลัวไม่สบายครับผม มาผมจะสัมภาษณ์พานต่ายกับอันนะครับเขา มุดเข้าไปเมื่อกี้นะครับผมเจออะไรไหมครับผมด้านใน
ด้านในลึกมากเลยนะครับ
ฮะ
ด้านในลึกมากมันจะเป็นโพรงเป็นโพรงมากเลยครับ
ค้างคาวก็เยอะ
โอ้
ผม
ตัวผมหรือเปล่าที่
เดี๋ยวแมงไรจอมผม
ผมมานั่งฟังคุณอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่
เราเล่นครับคือมันเป็นคล้ายๆหินก้อนยางมาถล่มลง
อ๋อ
มันเลยเป็นซอกลงไปนะครับก็ลึกอยู่ครับท่วมหัวผมแต่มันเป็นที่แคบๆนะครับผม
หายใจออกไหม
ไม่ได้หายใจไม่ได้ลมไม่ผ่านนะครับแล้ว
ไม่
งั้น
ก็ ขี้ค้างคาวเยอะนะครับ
อ๋องั้นเราไม่มุดเข้าไปดีกว่านะเดี๋ยวกลัวติดซอกหินนะครับ
ไม่เข้าเลย
คือเสื้อเต็มเสื้อเต็มอะไรทั้งหมดนะ
ไม่ได้ลึกดีครับใกล้ๆเลย
ไม่แต่มันจะลงด้านล่างไงครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นหินที่มัน
เป็นแนวดิ่งเนาะ
ใช่คือหิน
แยกตัวออก
อืม
ใช่ด้านล่างมันจะเป็นช่องลงไปครับ
จากตรงนี้
อืม
ก็มีแค่นี้เนาะ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปดูลองดูเลยครับ
ไม่เข้าดีกว่าผมจามสองรอบแล้วดิ เรามองก็เห็นนะผมนี่มีแค่นี้นะ
นี่
มีแค่ซอกหินเข้าไป ก็ไม่ลึกมาก
แต่ถ้า
ชาวบ้านน่าจะขึ้นมาเอาขี้ค้างคาว บ่อยเนาะ มีไม้กวาดร่องรอยการกวาดเอาขี้ค้างคาวเยอะมากนะครับ ผมคงไม่แบกกลับนะผมก็ต้องขับรถกลับบ้านอีก40กว่ากิโลเนาะวันนี้
มันนี่เรามาไกลเหมือนกันนะ
พอเราเดินทางมา หาพันต่ายในวันนี้เดินทางมาไกลครับผมจะแบกขี้ค้างคาวกลับก็ไม่ไหวเนาะจะเหม็น
กลัวมันแตกใส่กระเป๋านะครับ
วันนี้ก็ ถือว่า บรรลุเป้าหมายเนาะ
ครับ
เจอถ้ำแล้วครับผม
บรรยากาศดีมากนะครับผม
แต่ก็ไผ่เนาะ
แนวหน้าผา
มัน
ต้องให้พรานต่ายสร้างกระท่อมไว้สักหลังนึงเนาะเดี๋ยวผมจะมาอยู่
หน้าฝนนะครับ
ถ้าฝนตกหนักก็เราก็ รีบเข้ามาในหน้าผานะครับนี่นอนได้เลย
มันบังแดดบังฝนได้เลยนะ
ถ้าให้ผมมาอยู่เนี่ยต้อง มีคนมาด้วยนะครับคนเดียวไม่มานะครับ มาคนในแบ็กก็ กลัวเหมือนเดิมเนาะเราเป็นคนกลัวผีเราไม่กล้ามา หลายท่านให้เรามานอนแบบลึกๆโอ้โหผมไม่มาผมกลัวผี
มัน เวลาจะหนีกลับลงไปมันจะกลับไม่ทันนะมันกลับลำบากครับผม
กลับไม่ทันนะครับผมเจอเหตุการณ์อะไรไม่ได้ครับ โอ้โหลึกมาก โอ้โห ไปวันนี้ก็ บรรลุเป้าหมายแล้วครับผมแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ วิวก็ประมาณนี้พันต่ายไม่มีดอกกระเจียวบ่
มีแต่ว่าอยู่ด้านล่างฝั่งโน้นภูลูกหนึ่ง
อ๋อจะเป็นฝั่งโน้นเนาะ
อ๋อเขาฝั่งนู้นบ่
ครับผักหวานก็อยู่ฝั่งเขาลูกหนึ่ง
โอ้ยไม่ไปแล้ว แค่เราเดินกลับไปหารถก็ค่ำนะครับวันนี้ เหมือนใกล้ๆนะครับรถเราจอดไว้นู่นนะครับผม เหมือนใกล้นะครับเดินมาเนาะ
แต่เดินมาไม่ถึงสักทีนะ
ไกล โอ้มีแต่ป่าไผ่ ไป โอเคกลับครับผมที่นี้
สูงมากนะนี่
ย้อนแสง
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางขึ้นมา ตรงถ้ำที่เป็นถ้ำอยู่บนหน้าผาเนาะ ก็สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เคยมีการค้นพบอาวุธนะครับ ในยุคของสหายเนาะ ก็ปัจจุบันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในถ้ำก็จะมีขี้ค้างคาวเนาะชาวบ้านก็จะขึ้นมาตากขี้ค้างคาวที่นี่บ่อยๆนะฮะเอาไปใช้ในการใส่ต้นไม้ที่บ้านเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่รถแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ ฝากเข้าไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ สูงไม่สูงฮะ <laughs> นี่เราไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ สูงครับผม